ກາບສະບາຍດີຄັບ ມື້ນີ້ເຮົາຊິມານັ້ນ ເອົ້າ ມື້ນີ້ເຮົາຊິມາອ່ານມັງງະເນາະ ແບບເຮົາຊິເລືອກອ່ານມັງງະ ຫຼືວ່າອານິເມະຕົວໃດຕົວໃດ ຄືແບບວ່າເຮົາຊິມາສອນຫັ້ນນະ ຂຽນຈັ່ງຊີ້ ມັງງະກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງ ມັງງະຈັ່ງຊີ້ເນາະ ແລ້ວກໍວ່າ ອ່ານເພີນ ຂຽນແບບນີ້ເນາະ. ເອ ມາແລ້ວ ມັງງະອ່ານເພີນໆ ມີຫຼາຍອັນນັ້ນເນາະ. ເຮົາກໍວ່າຟຣີອີກຢູ່ນີ້ ຟຣີ ນີ້ ເຂົ້າຕົວນີ້ເລີຍ. ເຮົາມັກມັງງະແບບໃດ? ຄືສົມມຸດວ່າເນາະ ຄືພວກນ້ອງມັກມັງງະຕົວໃດວະ? ມັງງະຕົວໃດວະ ຄືຊິມ່ວນ? ຕົວນີ້ເນາະ ຕົວນີ້ເນາະ ຕົວມີພະລັງນີ້ ແຟນຕາຊີ ເອົາໄປເລີຍ. ດຽວ ປາດ ອ່ານຕົວໃດວະ? EP 1 ເນາະ ຕົວນີ້ກ່ອນກໍໄດ້. ຄ່ອຍເລື່ອນ ຄ່ອຍເລື່ອນໄປເນາະ. <coughs> ເຮົາເປັນຜູ້ພາກ ເຮົາຊິອ່ານເນາະ ອ່ານໃຫ້ຟັງເລີຍ. ຖ້າວ່າຢາກໃຫ້ເຮັດຄລິບແນວໃດກໍຄອມເມັນມາເນາະ ເຮົາຊິອ່ານ. ທີ່ໄຫນ ຖ້າວ່າແບບຢາກຟັງສຽງໄວໆ ກໍກົດໝ່ອງເພີ່ມຄວາມໄວຂອງສຽງເນາະ. ที่ไหนสักแห่งไม่ใช่โลกแห่งนี้ โลกที่มีภูตผีปีศาจมากมายต่อสู้และอาศัยอยู่ และเผ่าพันธุ์ที่อยู่เหนือพวกผีปีศาจ คำนี้ แวมไพร์ มีเรื่องเล่าสืบต่อกันมาว่า สิ่งที่ลอร์ดของพวกเขามีคือดอกแวมไพร์ อยู่มาวันหนึ่ง ดอกไม้หายไป แล้วต่อมาลอร์ดแวมไพร์ก็สลายไป สังคมของแวมไพร์จากที่เคยสัมผัสถึงการมีระดับและตำแหน่งมั่นคง แต่ด้วยที่ว่างของลอร์ดแวมไพร์จึงทำให้เกิดความสับสนวุ่นวาย ตำแหน่งของดอกไม้กลายเป็นสิ่งกระตุ้นให้พวกแวมไพร์เกิดความแตกแยก ดอกแวมไพร์ ผู้ที่ได้ดอกไม้ดอกนั้นมาครอง จะได้อยู่เหนือทุกสิ่ง แวมไพร์ทั้งปวง ดอกไม้แวมไพร์ EP 2 ไปเลย นี่ ที่ไหนสักแห่งของมนุษย์ โลกที่มีภูตผีปีศาจอาศัยอยู่ ป่าแห่งภูต ที่แห่งนี้มีปีศาจที่ปกครองด้วยเลือด ปีศาจที่แข็งแกร่งที่สุด แวมไพร์ และสถานที่ที่ตั้งอยู่เหนือสุดของป่าแห่งภูต ป้อมปราการแวมไพร์ <coughs> ได้ยินมาว่าพวกผีปีศาจกำลังทำให้โลกมนุษย์วุ่นวายไปหมด แล้วที่เหลือทนยิ่งกว่าคือ พวกมนุษย์คิดว่านั่นเป็นพวกผีปีศาจ นั่นเป็นฝีมือของพวกผีปีศาจแวมไพร์อย่างพวกเรา ผู้คุมพวกเหล่าภูตผีต่ำด้วยพวกนั้น โอ้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ขอโทษครับ ควบคุมพวกภูตผีต่ำด้วยพวกนั้นไม่ได้ตั้งแต่เมื่อไหร่กันครับ หลังจากการสลายของลอร์ด สังคมแวมไพร์ก็วุ่นวายมาตลอด เราต้องการแผนการรับมือสงครามภูตที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วยครับ ทุกท่านคงจะรู้เรื่องเล่าเกี่ยวกับดอกไม้แวมไพร์อยู่แล้วสินะ หมายถึงลอร์ดไม้ ดอกไม้ของลอร์ดที่โดนขโมยนั้นเหรอ ใช่ ที่โดนพวกมนุษย์ขโมยไปไง พวกมนุษย์จะเอาไปทำอะไรวะ เราต้องหาดอกไม้ดอกนั้นเพื่อจะเป็นลอร์ด เพราะฉะนั้นปัญหาที่เร่งด่วนที่สุดก็คือ ดอกไม้ ประธานสภามีวิธีอะไรงั้นเหรอครับ ระดับที่ 7 เรกะ ระดับที่ 2 ประธานสภา อาเซล สงคราม สงครามงั้นเหรอ ลำดับที่ 3 ไดคะ ดอกไม้ ดอกไม้ คืนมาจากพวกมนุษย์ ด้วยการทำสงครามคือสิ่งที่ต้องทำเป็นอันดับแรก แล้วต้องทำยังไงกับพวกภูตผีปีศาจที่ก่อเรื่องวุ่นวายที่โลกดีล่ะครับ ส่งใครสักคนที่ไปจัดการพวกนั้น โอ้ ตื่นเลย ที่โลกมนุษย์ ทุกคนมารวมตัวกัน ตั้งกลุ่มอะไรดี ลุย ทำไมเพิ่งมาป่านนี้ล่ะ เกือบจะดำเนินโดยไม่มีเจ้าไปละ นั่นสิ ไม่มีใครเห็น มีใครมาบอกเรื่องการผสมนี้เลย เป็นเรื่องที่ต้องทำเพื่ออนาคตของแวมไพร์ อนาคตแวมไพร์งั้นเหรอ
ຮະ ດຽວລະ
ເປັດ.